เรียกเขาว่าอาจารย์อย่างนั้นเหรอ ท่านพี่ท่านมาจริงๆด้วย <laughs> รุ่นพี่ก็คือพี่จี้เซียว ตกใจมากเลยใช่หรือไม่เจ้าคะ ตอนนี้เขายืนอยู่ข้างเดียวกับข้าแล้วนะ เจ้าคะท่านพี่ หลังจากที่วันฝนฟ้าคะนองในวันนั้น ข้าก็เตรียมตัวเตรียมใจมาแล้ว เตรียมใจกับความจริงในเรื่องที่เขาจะไม่ได้รักข้า แต่ว่าพอเห็นด้วยตาตัวเองเช่นนี้กลับยังคงรู้สึกว่า เอ๊ะ อาหลวน เกิดอันใดขึ้น ท ทำเกินไปแล้วนะ ถึงกับร่วมมือกับพวกนางมารังแกอาหลวนอย่างนั้นเหรอ ทั้งที่ท่านก็รู้ว่าอาหลวนกับอาจารย์หยางต้องการแข่งกันสอบคำนวณ เจ้าอยากจะบีบให้นางต้องก้มหัวให้อาจารย์หยางเช่นนั้นเหรอ พี่จี้เซียว พี่จี้เซียว การสอนของพวกเรายังไม่จบเลยนะเจ้าคะ ทั้งที่ท่านรับปากกับข้าเอาไว้ จงชิง เจ้าน่าจะรู้ดีว่าเหตุใดข้าจึงตอบตกลงรับปากเจ้า นี่เป็นครั้งสุดท้าย เอ๊ะ พี่จี้เซียว ท่านได้ยินข่าวงานประลองความรู้เลื่อนมาจัดก่อนกำหนดแล้วหรือยังเจ้าคะ ข้ารู้แล้ว หลายวันมานี้จงหลวนมักจะกลับบ้านค่ำ คงเป็นเพราะกังวลเรื่องนี้อยู่สินะ ใช่เจ้าค่ะ ข้าเห็นท่านพี่กำลังง่วนอยู่กับการประลองการสอบ การคำนวณกับท่านอาจารย์หยาง จนไม่ได้มีเวลาดูหนังสือวิชาอื่น หากเป็นเช่นนี้ต่อไปคงไม่ดีแน่ พี่จี้เซียว ท่านมีเวลาช่วยพวกเรามาทบทวนวิชาการคำนวณให้พวกเราที่จวนได้หรือไม่เจ้าคะ แล้วก็ช่วยท่านพี่ทบทวนวิชาอื่นๆด้วยดีหรือไม่ นี่มันอะไรกัน จี้เซียวเป็นเพียงคนที่มีต้นตระกูลต่ำต้อย แต่ทำไมเมื่อครู่ข้าถึงได้สัมผัสได้ถึงแรงกดดันมหาศาลที่แผ่ออกมาจากตัวเขากันนะ จงหลวน เช็ด จงหลวน เอ๊ะ เรื่องในวันนี้ข้าไม่ได้คิดจะร่วมมือกับพวกนางรังแกเจ้า ข้าเพียง ข้ารู้แล้ว ข้ารู้ว่าก่อนหน้านี้จงชิงดูแลท่านดีเพียงใดเมื่ออยู่ที่จวน เพื่อเป็นการตอบแทนท่านก็แค่ช่วยนางเล็กๆน้อยๆเท่านั้น ข้าไม่เป็นไรหรอกนะ เพียงแค่การสอบแข่งขันในราชวิทยาลัยทำให้ข้ากดดันมากก็เท่านั้นเอง แต่ท่านไม่ต้องกังวลหรอก ก็แค่นิดเดียว นิดเดียวเท่านั้นเอง เอ๊ะ แต่ว่าข้าก็ไม่รู้ว่าเหตุใดจึงมีความคิดเช่นนี้ผุดขึ้นมาในสมอง คนที่ข้าอยากจะสอน ก็มีเพียงเจ้า เอ๊ะ คนที่อยากจะสอนมีเพียงข้าอย่างนั้นเหรอ เพราะ เพราะเหตุใดท่านถึงต้องอยากทำดีกับข้าเช่นนี้ เพราะเหตุใดเหรอ ทว่าเพียงแต่ จี้เซียว อะ ภาพในสมองที่เว็บเข้ามามันคืออะไรกันนะ จี้เซียว แอนเอ้ย ปวดเอวไปหมดเลย คิดไม่ถึงเลยว่าจี้เซียวที่ดูภายนอกผอมเพรียวเช่นนั้น แบกขึ้นมาจริงๆ กับตัวหนักชะมัดญาติ ยอดดวงใจให้ดวงจันทร์แทนใจของข้าที่รัก ให้ตายเถอะระบบบ้านี่ เจ้าบังอาจมาจับแยกคู่ของข้า แต่ตอนนี้กลับมากำลัง in love อยู่ซะเอง ความริษยาทำให้คนหน้าตาบูดเบี้ยว เพี้ยอ๋อ ขออภัยแม่ย่า เช่นข้ามิอาจยอมรับความรักครานี้ได้ พวกเจ้าแยกจากกันซะเถอะ แยกจากกันซะ แสงสว่างแม่ย่า ฮือ ยอดดวงใจของข้า วันนี้ข้าจะจับพวกเจ้าแยกออกจากกันเอง เฮ้อ โลกใบนี้ดำรงอยู่ได้เพราะจี้เซียว คนที่จะอยู่กับจี้เซียวได้มีเพียงนางเอกเท่านั้น โลกใบนี้ไม่อนุญาตให้โอรสสวรรค์อย่างจี้เซียวมาอยู่ร่วมกับนางร้ายที่ชั่วช้าเช่นนี้ได้หรอกนะ นอกเสียจากว่า ลุกโชน นอกเสียจากว่าอะไร ข้าไม่ได้พูดอะไรทั้งนั้น สรุปแล้วก็คือ เจ้าตั้งใจทำภารกิจให้สำเร็จไม่ต้องไปคิดเรื่องอื่น จริงสิ คนที่ถูกยอมรับมีเพียงนางเอกเท่านั้น แต่ว่าใครบอกกันล่ะว่าตัวประกอบเล็กๆ พอถึงตอนจบแล้วจะไม่สามารถกลายเป็นนางเอกได้ หรือว่าบางทีหากข้าไม่ได้อยู่ในนิยายที่ผู้ชายเป็นตัวนำเรื่อง นางเอกจะต้องเป็นคนที่มีฐานะทรัพย์สมบัติ ข้าเป็นเพียงธิดาของจวนโหที่ตกต่ำ แต่ข้าสามารถมีทั้งหมดนั้นขึ้นมาได้ด้วยตัวเอง เราช่ำชองกับการพลิกแพลงบทอยู่แล้ว <laughs> บางทีตอนนั้นนอกจากได้ความรักมาไว้ในครอบครองแล้ว เราอาจจะสามารถหลุดพ้นจากระบบแล้วได้มีอิสรภาพที่แท้จริงก็ได้นะ พุบเพีย ดังนั้น ยามนี้สิ่งที่ต้องพิสูจน์ก็คือ ในสถานการณ์ที่การดำเนินเรื่องของพระเอกไม่ได้เปลี่ยนแปลงไป ตัวละครอดีตปัจจุบัน จงซิงแสงจันทร์ขาวของพระเอก เผยหยานตัวร้ายของพระเอก เผยมู่ไป คนที่เสียชีวิตตั้งแต่อายุยังน้อย และไม่มีความเกี่ยวข้อง ฐานะและบทบาทของคนอื่นสามารถเปลี่ยนแปลงได้ หากข้าจำไม่ผิด ในเนื้อเรื่องไม่นานนับจากนี้ราชวิทยาลัยจะต้องเกิดเรื่องบางเรื่องขึ้น แสงจันทร์ขาวตัวร้าย เพราะเรื่องนี้ทำให้จงซิงกลายมาเป็นแสงจันทร์ขาว คนที่พระเอกใฝ่ฝันแต่ไม่อาจอยู่ข้างกายได้ อืม ถ้าอย่างนั้น เอ๊ะ ยื่น
ความพยายามในหลายวันมานี้ของเจ้า อาจารย์มองเห็นมันได้ชัดเจนและนับถือมากจริงๆ นี่เป็นเนื้อหาที่อาจารย์ใช้สอนพวกเขา เจ้าก็เอากลับไปลองทบทวนดู
แต่ว่า
การแข่งขันก็ส่วนการแข่งขัน อาจารย์หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเจ้าจะสามารถเป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันวิชาการในครั้งนี้ได้ รับไปซะเถอะ
เออ เนื้อหาเหล่านี้อาจารย์หยางเป็นคนมอบให้เจ้าอย่างนั้นเหรอ อืม ใช่นะสิ เขาตั้งใจมอบให้ข้าโดยเฉพาะ ฮึ ไม่กล่าวถึงเขาแล้วไหนท่านบอกว่าจะช่วยข้าทบทวนบทเรียนอย่างไรล่ะ อย่างนั้นก็ช่วยข้าดูการใช้พิธีหน่อยสิ เกา ข้าละปวดหัวกับการเรียนอะไรพวกนี้ ช่างเป็นสังคมศักดินาที่น่าเบื่อจริงๆนะ ทำไมล่ะ บางทีในสายตาท่านที่มองอาจจะเห็นว่าเป็นการดูหมิ่นไร้มารยาท แต่ข้ากลับคิดว่าทุกคนล้วนเท่าเทียมกัน ไม่ว่าผู้ใดก็สมควรจะได้รับการให้เกียรติกัน ไม่ว่าจะเป็นตระกูลสูงศักดิ์ ชาวบ้านทั่วไป หรือแม้กระทั่งฮ่องเต้ ไม่สมควรจริงๆ หากเรื่องนี้ถูกแพร่งพรายออกไปจะต้องถูกประหารทั้งตระกูลอย่างแน่นอน ต่อให้เป็นเขา ความคิดก็ยังล้าหลัง บ่งบอกถึงช่วงเวลาจริงๆด้วย ระบบศักดินาน่ารังเกียจนี่ ฮะ ข้าไม่อยากเรียนแล้ว เอาคืนมา ข้าจะกลับแล้วล่ะ อย่างไรวิชาอื่นข้าก็สามารถสอบได้เต็มอยู่แล้วนี่นะ ลื่น อะ เอ๊ะ คุณหนูมิเห็นจะต้องข้าปิดปากข้าเลยนี่ขอรับ เพราะอย่างไรเสีย ข้าเองก็คิดว่าใครๆก็อยากนั่งบัลลังก์มังกรทั้งนั้น พรุ่งนี้ก็อาจจะถึงตาข้า ผลัก ฮะ อะ หมอนี่ยามอยู่ต่อหน้าเราไม่เสแสร้งแล้วเหรอเนี่ย ไม่มีคุณธรรมของบุรุษ พิ ติ้งตอง สร้างข่าวเท็จใส่ร้ายป้ายสีเป็นอุบายของนางร้ายที่มักจะใช้โจมตี จัดการกับตัวละครหลัก ขอให้นายท่านทำภารกิจให้สำเร็จภายในวันพรุ่งนี้ ภารกิจใส่ร้ายป้ายสีว่าจี้เซียวเป็นขโมย ใส่ร้ายว่าเป็นขโมยอย่างนั้นเหรอ ข้าจำได้ว่าในเนื้อเรื่องเดิม จงหลวนใส่ร้ายป้ายสีว่าพระเอกขโมยหยกที่สำคัญของเผยหยานไป ทำให้พระเอกเกือบจะถูกไล่ออกจากราชวิทยาลัย สุดท้ายจงซิงไม่สนใจชื่อเสียงของตน เป็นพยานว่าพระเอกไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ จนทำให้พระเอกรอดพ้นไปได้ จากนั้นจงซิงก็ได้กลายเป็นแสงจันทร์ขาวของพระเอกตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แต่ว่าจงซิงในยามนี้จะยินยอมช่วยออกตัวให้จี้เซียวจริงเหรอ ข้าทนรอไม่ไหวที่จะได้รู้บทบาทของจงซิงจะคืออะไรกันแน่นะ จะเปลี่ยนไปเช่นใด หากท่านชอบดูขนาดนี้ งั้นหนังสือเล่มนี้ ข้าเอาไว้ที่ท่านก็แล้วกัน พรุ่งนี้อย่าลืมเอาไปคืนให้ข้าที่ราชวิทยาลัยด้วยล่ะ ก็ได้ พรุ่งนี้เจ้าเสร็จแน่ สั่งคนไปทำให้สำเร็จหรือยัง ข้าบอกแล้วว่าจะทำให้นางถูกไล่ออกไปจากราชวิทยาลัยให้ได้ ช่วงนี้นางเป็นที่สนใจพอแล้ว อะ เพีย อย่ามาโดนตัวข้านะ ข้าเป็นคุณหนูแห่งจวนโหนะ มือของเจ้าแข็งกระด้างจะตาย หวังว่าคราวนี้เจ้าจะพอมีประโยชน์อยู่บ้างนะ ไม่เห็นแล้ว
เหตุใดจึงหาไม่เจอนะ ใต้เท้าหยกที่ท่านให้ข้ายืมเพื่อเสริมดวงชะตาข้าวางไว้ที่โต๊ะของท่านแล้วจริงๆนะขอรับข้าสาบานได้ว่าไม่ได้เอาไปอย่างแน่นอน ไม่ใช่ฝีมือของข้า
เราไม่ได้ใส่ร้ายว่าจี้เซียวขโมยเอาหยกของเผยหยานไป แล้วเหตุใดหยกจึงหายไปได้ล่ะเนี่ย
เป็นฝีมือของพวกเจ้าใช่หรือไม่ พวกเจ้าเป็นคนขโมยไปแล้วสาดโคลนใส่ข้าหาว่าข้าเป็นคนทำ รีบเอาออกมาสิ
การลักขโมยทรัพย์สินเป็นโทษใหญ่หลวง จะต้องถูกไล่ออกจากราชวิทยาลัย เจ้าไม่มีหลักฐานจะมาสงสัยปรักปรำเพื่อนร่วมชั้นได้อย่างไรกันล่ะ แต่ว่านี่ก็ใกล้จะสอบแล้ว หากเรื่องนี้ไม่คลี่คลายลงไป คงจะส่งผลกระทบต่อการสอบของทุกคน เอาเช่นนี้ดีหรือไม่ พวกเราลองเอาของของตัวเองออกมาสลับให้ผู้อื่นตรวจสอบดู เช่นนี้ทุกคนจะได้วางใจ ท่านว่าดีหรือไม่ท่านพี่ เอ๊ะ ข้าไม่มี ที่นี่ก็ไม่มี ให้ตายสิ ข้าไม่ได้เอาไปนะ ใช่ใช่ ถ้าถูกจับได้แล้วต้องเฉดหัว ไอ้หัวขโมยออกไปจากราชวิทยาลัยนะ เหตุใดต้องมาเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นก่อนการสอบด้วยนะ น่าสนใจ คิดไม่ถึงว่านางร้ายอย่างข้าจะได้รับบทที่พระเอกในเนื้อเรื่องเดิมต้องเจอ ข้าก็ไม่มี ท่านพี่ถึงตาท่านแล้วนะเจ้าค่ะ หากยืดเยื้อต่อไปก็คงถึงเวลาสอบแล้ว จึง อยากค้นตัวข้าหรือว่าอยากจะใช้โอกาสนี้แอบดูผลการสอบการทบทวนวิชาคำนวณของข้ากันแน่ล่ะ แพ้ไม่เป็นหรือยังไงฮะ เอ๊ะ ทุกคนล้วนได้รับการตรวจสอบแล้ว ท่านพี่ทำเช่นนี้กลัวสิ่งใดอยู่เจ้าคะ ขออภัย ข้าจงหลวนบางทีอาจจะไม่ได้มีความสามารถอันใด ทว่าแต่ไหนแต่ไรมา สิ่งที่ข้าไม่เคยขาดก็คือเงินทอง หากหาไม่พบจริงๆ ก็เอาเงินก้อนนี้ไปซื้อหยกใหม่มา จะได้มีกระจิตกระใจทำข้อสอบนะ
เอ๊ะขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ
ว้าว อาหลวนเท่มากเลย เหตุใดจึงได้เท่ขนาดนี้นะ ใครจะเอาไปก็คงไม่ใช่จงหลวนแน่นอน จริงด้วย ยังไงซะนางก็ไม่ได้ขาดแคลนเงินแค่นี้นะ น้องสาว เจ้ากำลังตามหาสิ่งนี้อยู่เหรอ มันอยู่ในมือข้านี่แหละ น่าเสียดายที่คนอื่นไม่เชื่อคำพูดของเจ้าแล้ว เจ้าเป็น เป็นเจ้าที่เอาไปจริงๆด้วย ข้าคิดไว้แล้วต้องเป็นเจ้า ไล่นางออกไปจากราชวิทยาลัยเร็ว ทุกคนรีบดูนี่เร็ว พวกเจ้ารีบดูนี่สิ ก่อนหน้านี้ไม่ใช่ว่าจะขับไล่หัวขโมยออกไปจากราชวิทยาลัยไม่ใช่เหรอ เหตุใดยามนี้พอรู้ว่าเป็นฝีมือของจงหลวนแล้วพวกเจ้ากลับลำเอียงเช่นนี้ล่ะ หลวน